แต่สำหรับ Covid เนี่ยได้ขยายไปถึง Hospital แล้วก็ Field Hospital นะครับการนอนโรงพยาบาลนั้นนะครับต้องมีความจำเป็นแล้วก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์สีเขียวคือผู้ป่วยที่เมื่อมีอาการติดเชื้อแล้วเนี่ยไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อยแนวทางการรักษาของแพทย์ก็คือว่ามีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อยืนยันนะครับการเป็นแล้วก็ให้พักรักษาตัวหรือกักตัว quarantine อยู่ที่บ้านนะครับอันนี้คือผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวแต่ถ้ามีค่ารักษาพยาบาลอย่างเช่นมีค่ายาที่ทางแพทย์ให้ไปหรือมีค่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ถ้าลูกค้ามีผลประโยชน์ผู้ป่วยนอกบริษัทก็คุ้มครองครับยังจ่ายไม่ครบสามารถไปเบิกต่อที่สปสช.ได้เหลืองคือผู้ป่วยมีอาการติดเชื้อแล้วเนี่ยมีอาการเชื้อลงปอดนะครับและอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มีโรคประจำตัวซึ่งจำเป็นต้องติดตามดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับหรือมีภาวะอ้วนใช่ไหมครับ เข้ารับรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในในโรงพยาบาลอันนี้เราก็จะคุ้มครองส่วนผู้ป่วยที่เป็นสีแดงนะครับแน่นอนครับติดเชื้อแล้วอาการรุนแรงมากต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู สีเขียวถ้ามีผลประโยชน์ผู้ป่วยนอกจ่ายผลประโยชน์ผู้ป่วยนอกสีเหลืองจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนะครับก็จ่ายทั้งผลประโยชน์ผู้ป่วยในนะครับและสีแดงนอนห้อง ไอ ซี ยู ถ้ามีผลประโยชน์ห้อง ไอ ซี ยู ก็จ่าย double ด้วยครับผมเป็นไปตามความจำเป็นแล้วก็มาตรฐานทางการแพทย์ส่วนไอ้แนวทาง หนึ่งถึงห้า ข้อที่ทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นเพียง guideline ที่ให้ทางแพทย์เนี่ยผู้ทำการรักษาเนี่ยเป็นแนวทางนะครับในการปฏิบัติทางเวชปฏิบัตินะครับทางคปภ.เองก็เดี๋ยวจะหารือกับทางภาคของธุรกิจนะครับว่าจะมีแนวทางในการพิจารณากรณี Home Isolation และ Community Isolation อย่างไรซึ่งจะประชุมกันในบ่ายนี้นะครับที่เขาจงใจอย่างนี้ไม่คุ้มครองนะครับอย่างเช่นเหมือนกรณีที่เราเคยได้รับทราบข้อมูลกันมาอย่างเช่นเจอจ่ายจบอย่างเงี้ยต้องการเพื่อให้ติดพอติดแล้วเพื่อจะได้เป็นเงินก้อนอย่างเงี้ยจะไม่คุ้มครองครับ ในแง่ของการพิจารณาสินไหมเนี่ยทุกบริษัทมีมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผลการพิจารณามันแตกต่างกันคืออะไรรู้ไหมครับก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยผลประโยชน์ของกรมธรรม์ของแต่บริษัทอาจจะไม่เหมือนกัน สองระยะเวลาในการทำประกันอาจจะไม่เท่ากันข้อมูลที่บริษัทได้รับ ถ้าเป็นข้อมูลชิ้นเดียวกันเนี่ยผมยืนยันเลยนะครับว่าจะพิจารณาเหมือนกันแต่ถ้าข้อมูลที่ต่างกันอันนี้มันก็เหมือนกับการพิจารณารับประกันเลยนะครับบางทีข้อมูลเนี้ยแถลงไปอย่างนี้แต่แถลงกับบริษัทเราเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับการผลการพิจารณามันก็ไม่เหมือนกันทางคณะอนุกรรมการสินไหมซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเนี่ยยิ่ง อยากจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นลักษณะที่เป็นมาตรฐานเราคุยกันทุกวันเลยครับนะครับถึงแนวทางแม้แต่มีเคสเรายังต้องถามกันอยู่เลยนะครับว่ากรณีนี้เป็นไงจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำในแง่ของผู้เอาประกันครับผมแพ้หรือได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนโควิดเราก็ยังขยายความคุ้มครองซึ่งจริงๆแล้วเป็นข้อยกเว้นในกรมธรรม์เพราะฉะนั้นบางบริษัทที่เขาไม่ได้ขยายเขาก็อาจจะไม่ได้ให้ความคุ้มครองครับ
ถ้าผู้ป่วยเป็นสีเขียวแต่หมอให้นอนโรงพยาบาล บริษัทจะจ่าย เอช เอส กับ เอช บี ไหมครับ
ที่บอกนะครับว่าการที่จะได้รับความคุ้มครองตามเงื่อนไขของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนั่นหมายถึงว่าการนอนนั้นน่ะต้องมีความจำเป็นแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์อย่างที่บอกถ้าแพทย์สามารถอธิบายได้ว่าเหตุผลในการนอนเนี่ยมีข้อบ่งชี้ที่เป็นไปตามมาตรฐานและความจำเป็นเนี่ยบริษัทก็ต้องจ่ายนี่ปฏิบัติเหมือนกันทั้งอุตสาหกรรมครับยิ่ง Health Standard เขาก็เขียนชัดเจนนะครับก็คือประกันสุขภาพฉบับมาตรฐานที่ออกโดยคปภ.นะครับที่เขาทำให้มันเหมือนกันทุกบริษัทครับประเด็นที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าในการที่ไม่เข้าเงื่อนไขเนี่ยจริงๆเนี่ยโรงพยาบาลควรจะตอบว่าไม่เข้าเงื่อนไขในการที่เข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยใน แต่โรงพยาบาลเนี่ยไม่ควรตอบว่าไม่เข้าเงื่อนไขในบริษัทประกันจะจ่ายเพราะในเงื่อนไขเนี่ยทางโรงพยาบาลจะไม่รู้นะครับ ซึ่งโรคทั่วๆไปเนี่ยจะสามสิบวันโรคโควิดนี้แค่สิบสี่วันครับแต่นั่นหมายถึงว่าถ้าจะใช้บริการผ่านโรงพยาบาลคู่สัญญาเนี่ยก็ต้องสามสิบวันนะฮะนะครับอาจจะต้องสำรองจ่ายก่อนฉีดวัคซีนโควิดแล้วเนี่ยมีผลข้างเคียงหรือแพ้เนี่ยทำให้ต้องรักษาหรือนอนโรงพยาบาล จริงๆแล้วมันเป็นข้อยกเว้นของกรมธรรม์แต่เราก็ยังขยายความคุ้มครองให้นะครับทั้งสองเรื่องเนี่ยขยายความคุ้มครองไปจนถึงสามสิบมิถุนายนปีนี้นะครับ